มาแล้วครับ ตัวช่วยสำหรับพ่อแม่ ประกันเด็ก สี่ โรคยอดฮิต อาร์ เอส วี ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก มือเท้าปาก เบี้ยย่อมเยา ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ทำง่าย ไม่ตรวจสอบประวัติ เคยเป็น อาร์ เอส วี ก็ทำได้ อนุมัติทุกกรณี ขั้นตอนการทำไม่วุ่นวาย ไม่ต้องกดลิงก์ ส่งมาแค่บัตรประชาชนและหน้าสูติบัตรเท่านั้น ไม่ต้องสำรองจ่ายทางกรณีผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอก และอุบัติเหตุ ได้ค่ารักษาสูง ค่าห้อง สองพันห้าร้อย ต่อวัน ค่าแพทย์ค่ารักษาเหมาจ่าย ห้าหมื่น ต่อครั้ง มีความคุ้มครองอุบัติเหตุ สองหมื่น ต่อครั้ง และมี โอ พี ดี สองพัน ต่อครั้ง ใช้ได้ สามสิบ ครั้ง ซื้อหนึ่งแต่ได้สอง มีความคุ้มครองของพ่อแม่ รีบติดต่อมานะครับ บุ๊กยินดีให้บริการทุกท่านอยู่ครับ